ไม่สูงไม่ต้องเซ็งค่ะเมื่อเร็วเขาเขาก็อยู่ที่วัดพระฝางทรงเครื่องนะฮะเนาะก็เป็นวัดที่เก่าแก่ฮะเนาะอายุอานามก็หลักร้อยปีนะครับก็เป็นวัดเก่าแก่ของตั้งจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอ๋อเขาได้หันว่าตั้งหลังมีกองมูอันนี้เนาะกองมูเก่าแก่ของที่ในนะครับซึ่งกันในก็จะมีกองมูเก่าแก่แล้วก็จะมีโบสถ์เก่าแก่จ้อมนะครับเขาได้หันว่าจะมีลอกลายของห้องห้อยฮิตห้อยฮะเนาะของเมืองเก่าเมืองแก่ฮะเนาะเป็นอิฐโบราณเป็นอิฐลินจังไหนครับในก็เหมือนเจ้งว่าเฮาเลยมาหลีเมืองโบราณเมืองหนึ่งของเมืองไทยในนะครับเนาะนี่ครับเป็นที่ห้างลีห้างงามเต้ๆนะครับอ๋อกำเดกว่าป้ากับตัวตั้งห้างลีของตีในแทงค้า
วัดพระฝางตั้งอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์จึงไทย เป็นจ้องเก่าจ้องแก่ปานสมัยสุโขทัยเฮ็ดสร้างเมื่อปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นจ้องที่เจ้าพระฝางยามอยู่เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา มีกองมูที่มีพระธาตุอยู่ เป็นที่นับยำของก้นเมืองตั้งหนำปานเมื่อเหลียวกองมูนั่นก็หันเก่าหันแก่นาเย้า เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขุนหอคำรัชกาลที่ห้าไล่ปางพระฝางกว่าไว้ที่เมืองกอก และอ่ำจางปางมาไว้ขึ้นที่เก่าไลป่นกว่าร้อยปี ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หุ่นเจ้าในเมืองอุตรดิตถ์ไล่หล่อพระฝางขึ้นมาไล่มีพระเทพมาเป็นก้นหล่อเฮาพระฝางไล่เป็นที่นับยำของก้นเมืองอุตรดิตถ์ต่อกว่าในคะอ้อ